วันนี้วันนี้มาพูดเรื่องอะไรกันนะครับ จะมาพูดเรื่องอุปกิเลส กิเลสมันแปลว่าเครื่องเศร้าหมอง อุปะแปลว่ามันอยู่ติดกัน มันอยู่ใกล้ ถ้ามีสิบหกตัวนี้นะครับ ก็พิจารณากันให้ดี ก่อนม้วยมรณากันนะครับ ต้องพูดเรื่องนี้กันบ่อยๆนะครับ ความโลภเพ่งอยากได้ของผู้อื่น ถ้าใจเรามีความโลภอยากได้ของผู้อื่น อันนี้ไม่เอานะครับ ความประทุษร้ายไม่เอา ความโกรธเคืองไม่เอา ความผูกเวรหมายมั่นกันไม่เอา ความลบหลู่ดูถูกไม่เอา ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นไม่เอา ความริษยาไม่เอา ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของหวงอ่ะ แล้วก็วิชาความรู้ก็ไม่อยากจะให้ อันนี้ไม่เอา มายาเจ้าเล่ห์เจ้ากล อย่างนี้ไม่เอา เป็นคนโอ้อวด อวดตัวนะ ให้ยิ่งกว่าคุณที่มีนะ ความแข็งกระด้างดื้อดึง เมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ก็แหมไม่เอาไม่ชอบซะอย่างนั้น ไม่เอานี้ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลข้ออ้างต่างๆ เมื่อเวลาเขากล่าวโดยชอบก็ไม่ไม่ฟังจะเอาแต่ใจตัวเอง ความเย่อหยิ่งถือตัว ความจองหองอย่างนี้ไม่เอา ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นก็ไม่เอา ความหลงไหลเมามัวในร่างกายที่แก่ทรุดโทรมและคอยป่วยอยู่เป็นนิจ อันนี้ก็ให้พิจารณาให้ดีจะได้ไม่ต้องหลงมัวเมากันนะครับ อันนี้เป็นพวกอุปกิเลส อีกข้อหนึ่งความประมาทมัวเมาในอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรักหรือชังนะครับ อันนี้ก็มันมีด้วยประการฉะนี้ นี่คือกิเลสที่พาให้เป็นเครื่องเศร้าหมองนะครับ ซึ่งเป็นธรรมะของพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเตือนกันทุกคน ก็อยากจะให้ทุกคนเผาๆเรื่องกิเลสกันบ้างก็ดีนะครับ รักษาศีลกันให้มั่น ทำสมาธิกันให้ดี เจริญวิปัสสนากันบ่อยๆนะครับ ชีวิตคนมันสั้นเหลือหลายนะครับ อย่าปล่อยปะละเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วชาติเดียวก็จบกันไปนะครับ ถ้าตราบใดตัณหาเราไม่ได้ดับ ดังนั้นตัณหามีอุปกิเลสมันต้องมีอยู่ใกล้กับตัณหานะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนละกันได้ครับ ตัวกับผมเองก็ละไม่ได้หมดหรอกครับ <laughs> ละไม่ได้หมดหรอกครับ แต่ก็พยายามครับ ก็ศึกษาเอาไว้เรื่อยๆนะครับ สวัสดี